สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมคลิปนี้เราจะมาแนะนำแนวทางในการเล่น Slimz นะครับผมSlimz เป็น carry ตัวหนึ่งที่สามารถนำมา jungle ได้นะครับผม โอเคนี้ผมเอามาลองเล่นเป็น jungle แล้วนะ อันนี้เป็น patch ใหม่ล่าสุดเลยนะครับผม ที่ปรับมานะ ก็จะมีนี่ครับผมไอเทมใหม่นะ The Morning Star นะครับผม ก็เป็นไอเทมชิ้นหนึ่งที่ ค่อนข้างดีมากเลยสำหรับ carry ครับผม ผมมองว่าออกได้ทุกตัวนะ สำหรับ carry ครับผมสำหรับไอเทมชิ้นนี้นะ แต่ก็แนะนำให้ออกเป็นชิ้นที่ 5 ชิ้นที่ 4กำลังดีนะครับผม ถ้าออกชิ้นแรกๆไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เนื่องด้วยราคามัน ค่อนข้างแพงนะผม คือราคาแพงกว่าดาบแดงอีกนะครับ โอเคเราก็ฟาร์ม Slimz เป็นตัว late game นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ช่วงต้นเกมก็พยายามฟาร์มไปนะครับผม ถ้าเกิดว่า มัน เล่นไม่ทันจริงๆก็ฝืน ยื้อให้ถึง late game นะครับผม แล้วก็ด้วยความที่เราเป็น2 carry ด้วยนะ late game ยังไงเราก็ได้เปรียบครับผมโอ้แต่จังหวะนี้เพื่อนเราโดน first blood แล้วก็ไม่เป็นไร เกมนี้ก็มาแท็กกลางครับผม เพราะว่า mage ลงไปล่างนะ เดี๋ยวก็ฟาร์มไป แล้วก็ patch นี้เนี่ยมีการปรับอะไรมาเยอะแยะพอสมควรนะครับผม แต่ก็ไม่ได้ปรับอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับ ก็จะมีเรื่องของ เลนนะครับผม เลนข้างนะ เลนมังกร มีเรื่องของ นี่ครับผมไอเทมใหม่นะ ก็มีเรื่องของการปรับ nerf buff ฮีโร่นะครับผม โอเคแล้วก็มีการแก้ bug ต่างๆครับผม โอเคเดี๋ยวนี้มาแท็กกลางอีกทีนึงนะ เนี่ยฮะแล้วก็รีบแท็กครับผม แท็กเสร็จแล้วก็เดี๋ยวลงไปช่วยล่างครับผม ก็ตัวเรายิ่งมีของไวก็ยิ่งเก่งนะนี่เห็นไหมแล้วก็มีการปรับเนี่ย เรื่องของเขาเรียกว่าอะไร ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ให้มันแบบดูง่ายขึ้นนั่นแหละนะ เป็นเรื่องของสถานะต่างๆนะครับผม ทีนี้ปาไปไม่โดนนะ โอเคเดี๋ยวอันนี้มาเอา ที่มังกรนะผม แต่ น่าจะยากกว่านะ เพราะว่าทีมเราไม่มีแท้งนะครับผม โอเคจังหวะนี้ เนี่ยผมว่าจังหวะนี้สวยแล้วนะเนี่ยแต่แบบ ด้วยความที่ยีน่าเขาลงมาเติมไวกว่านะจังหวะนี้เขาล้ำนะ อันนี้ต้องถอยครับผม ยังดีที่รอดนะ เดี๋ยวอันนี้ผมต้องกลับบ้านเลยนะครับผม ดีนะ ก็เนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเมื่อกี้คือเราพลาดแล้วนะครับผม เราก็ควรจะ ฟาร์มนะครับผม กลับไปฟาร์มซ่อมนะครับ อย่างที่บอกว่าตัวเราเนี่ยเป็นตัว late game นะครับ แล้วก็เกมนี้ผมอยากจะมาลองไอเทมใหม่ด้วยนะครับผม ก็เลยหยิบ Slimz มานะ ก็คือได้เล่นเป็นตำแหน่ง jungle นั่นแหละครับผม ถ้าเกิดว่าเล่น carry ก็ น่าจะ ได้ออกเหมือนกันนะครับ อันนี้ได้มา jungle ก็ลองเล่นเป็น Slimz ฟาร์มดูครับผม เพราะเกมนี้เนี่ยไม่ค่อยเอื้อกับเอเลนดอร์ฟาร์มเท่าไหร่นะ คือเอเลนดอร์ฟาร์มก็สามารถออกได้เหมือนกันนะครับผม ก็คือแบบแทบจะเอามาออกแทน มุรามาสะเลยนะผม แต่ด้วยความที่มันของค่อนข้างแพงเอาจังหวะนี้หอกโดนนะ ตีตีอันนี้ได้นิดนึงก็ยังดีครับผม ด้วยความที่ไอเทมมันแพงมากนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องแบบต้องหาเงินเยอะ กว่าจะได้ไอเทมชิ้นนี้มานะครับ ฉะนั้นก็ ฟาร์มนะผมฟาร์มอย่างเดียวเลยนะ carry นะผมแผ่นนี้ carry แผ่นนี้นี่เหมือนจะให้เน้นไป ช่วง late game ซะมากกว่านะครับ แบบให้ carry มีของอะไรแบบเนี้ยมันจะได้แบบ ได้ของที่มันดีๆนะแต่ผมว่า The Morning Star เนี่ยผมมองว่า ไอเทมหนึ่งที่ ควรออกนะครับผมสำหรับ carry นะ สำหรับ carry ทุกตัวนะผมว่าออกได้นะผม ถ้าไม่ว่าจะเป็น อย่างนี่ครับผม Slimz คาเฟนี่ก็ออกได้นะ โอเคเราไปดูจังหวะนี้ก่อนนะ อันนี้เราต้องเคลียร์ creep ก่อนนะนี่ด้วยความที่ต้นเกมเราเบานะผมโอ้จังหวะนี้เขามา นี้เดี๋ยวกดแข็งครับผมยืนนะแต่แบบแหมไม่ได้จริงๆนะผมก็ การยื้อเวลาไปก็ยังดีครับผม ยื้อให้เพื่อนเรามารับกลางแทนนะจะได้ไม่เสียป้อมนะโอ้แต่จังหวะนี้ เพื่อนเราโดนเยอะเลยนะผมเดี๋ยวเรากลับมาฟาร์มนะครับ ตอนนี้ก็คือรูปทรงเกมไม่ค่อยดีแล้ว ก็ อดทนฟาร์มไปนะครับผม พอถึงช่วง late game แล้วเนี่ยแน่นอนว่ายังไงเราก็ได้เปรียบครับผม แต่ขอแค่ให้ได้ถึงนะ โอเคเดี๋ยว ขึ้นไป รับกลางไปช่วยกลางอู้จังหวะนี้ คงไม่ต้องรับแล้วหรอมั้งนะครับโอเคกลับไปฟาร์ม creep เหมือนเดิมครับผม เนี่ยก็ฟาร์มไป ก็โดยรวมถือว่าThe Morning Star เนี่ย buff มาเพื่อ carry โดยเฉพาะเลยนะ อาจจะได้ยินเสียงรบกวนหน่อยก็ขออภัยนะผมเป็นเสียงจากเพื่อนนะจากคนในเกมนี่แหละเขา เปิดไมค์นะครับผมแล้วก็แบบเหมือนจะมีลมอะไรเข้านะก็ขออภัยด้วยนะครับผม อันนี้ไม่ใช่เสียงจากผมนะเสียงจากลำโพงเพื่อนนะครับโอ้จังหวะนี้โดนดักนะยังดีที่รอดออกมาได้ครับผม ทีนี้ปา skill ไปแต่ ติดไอ้นี่พอดีครับผมกันสถานะนะ จังหวะนี้ <laughs> กระโดดไปค้างไม่เป็นไรอันนี้ก็กลับมา reset ครับผม ก็ ตอนนี้ก็ถือว่าเกมค่อนข้างเสียเปรียบนะถ้าดูจากรูปเกมนะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะผมเราก็พยายาม อดทนฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะว่าตัวเราเนี่ย late game เก่งนะครับ แล้วก็ตัวเราเป็นตัว late game นะด้วยนะครับผม ฉะนั้นก็อดทนฟาร์มได้ก็อดทนไปนะครับ เดี๋ยวจังหวะนี้ลองลงมาเล่นกับเพื่อนดูนะแต่เหมือนเขาจะรู้นะครับ ก็โอเคไม่เป็นไรก็มา tag creep ไปนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวกลับไปฟาร์มครับผม ฟาร์มหาตังค์เรื่อยๆนะ จังหวะนี้ก็ลุ้นให้เพื่อนเราอย่าไปพลาดเยอะนะโหแต่จังหวะนี้ วีล่าโดนละ แล้วกดมาเป็นวีล่า roam ด้วยนะก็จะตึงนิดนึงนะสำหรับเกมนี้ โอ้ยวันนี้ต้องทิ้งป้อมนะเนี่ยไม่ไหวนะครับผม แล้วก็ได้หมดแหละอันนี้ก็ re-rank แล้วนะครับ ก็ที่เห็น rank ผมเป็น rank แพลตินัมก็ไม่ต้องแปลกใจไปมัน re-rank แล้วนะครับผม แล้วก็ เรื่อง rank ก็ถือว่า <laughs> ตึงพอสมควรนะผมว่าแบบโอ้โห เล่น rank ช่วงนี้คือยากมากนะครับ คือแบบโอ้โหเหมือนเจอคนเล่นไม่ค่อยเป็นนะ ทั้งที่ก็น่าจะ rank คอนกันมาตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วนะครับ ก็อาจจะเล่นลำบากนิดนึงในการไต่ rank ช่วงนี้นะครับผม โอเคก็ไม่เป็นไรนะแล้วก็ฟาร์มไปจังหวะนี้ต้องถอยนะ ตัวเรามี skill หนีแค่ skill เดียวผมก็คือ skill 2นะเพราะฉะนั้นเนี่ย หนีได้หนีเลยนะครับผมเดี๋ยวนี้ต้องรีบเคลียร์ creep ก่อนนะเนี่ยเห็นไหม โอเคจังหวะนี้เพื่อนเราได้ล่างแล้วนะ ได้คนมา1คนถือว่าดีครับผมแล้วก็ผมรับ2แล้วนะเมื่อกี้ นี่ปาหอกไปนะโดนนะครับผม แต่เขาหันมา stun พอดีครับผม ก็เลยยิงได้ไม่เต็มที่นะก็ไม่เป็นไร ฟาร์มไปเรื่อยๆครับผมโอเคเราได้คีมาแล้วชิ้นหนึ่งนะครับ ชิ้นต่อไปผมจะออกเป็นอีฟิคอร์นะครับผม ก็จะเป็น ไอเทมที่เพิ่มคีอีกชิ้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวนี้มาเอา objective นะอันนี้น่าจะได้อยู่นะครับ อย่างน้อยก็แบบใช้2 carry แหละเอามาเอา objective นะอันนี้ปลาลองปลาเช็คพุ่มเลยนะ โอเคไม่มีก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวรีบตีครับผมโอเคได้ละ ก็เป็นการเก็บ objective เพื่อไม่ให้เกมมันนำเกมอีกทีมนึงนำจนเกินไปนะครับ เพื่อนเราโดนนะเดี๋ยวต้องมาช่วยผมเรายิงนะเนี่ยเราได้ยิงฟรีอยู่นะ เนี่ยยิงไปแล้วผมยิงแทงยิงอะไรยิงไปเลยนะครับผมแค่นี้ปลาดักนะ เนี่ยอันนี้ปลาโดนนะผมเห็นไหม แล้วก็พยายามปาดักด้วยนะครับผมในการเล่น Slimz นะครับ ยิ่งเราปาแม่นเท่าไหร่นะผมก็จะยิ่งแบบ เขาเรียกว่าอะไรเก็บอีกทีมได้ง่ายขึ้นเท่านั้นนะครับ โอเคเดี๋ยวจังหวะนี้ เรารับกลางนะครับ โอเคก็ตีไปนะครับผมโอเคตี เดี๋ยวจังหวะนี้ผมปาเช็คเข้าไปในพุ่มนะผมไม่ปา debuff นะอันนี้โดนนะครับผม แต่เหมือน
มีหน้าอยู่นะ
โอ้ลูกหลงเหมือนเมจเราจะโดนลูกหลงแทนนะครับผม ก็ ไม่เป็นไรนะอันนี้ปาดักนะเห็นไหม ก็ดักให้แบบเขาไม่ได้เข้ามานะผม โอเคเราก็เดี๋ยวเปลี่ยนของนะผมอีฟิคอนนะตอนแรกผมกะจะออกเป็นเอเรียแบนนะครับผมแต่ดูไปดูมาแล้ว คงจะไม่คุ้มเท่าไหร่นะ ผมคิดว่าผมน่าจะยืนยิงได้ฟรีอยู่พอสมควรนะก็เลย
สวย
ออกเป็นอีฟิคอร์ดีกว่าเอามาเร่ง damage ไปเลยครับผม
ระยะก็ตายแล้วใช่ปะแจ๋ว
เร่ง damage จัดๆไปนะเนี่ยแล้วก็ปาเช็คพุ่มไป เห็นไหมไม่มีนะผมถ้าเกิดมีมันก็จะปักเข้าไปในนั้นแหละครับ โอเคเราได้นี้ละโอเคเดี๋ยว ของอีกชิ้นหนึ่งเราก็จะเก่งแล้วผมนั่นก็คือ The Morning Star นะครับผม เป็นไอเทมที่อยากลองออกดูนะจังหวะนี้เรียบร้อยผม
อ่าเรียบร้อย
โดน Double Turbo อย่างนี้ก็ไม่รอดนะครับ ก็ถือว่าอาจจะต้องรออีกนานเลยนะกว่าจะได้ไอเทมนี้ครับก็อารมณ์แบบ ออกดาบแดงเลยนะ แต่แบบจะแพงกว่าประมาณ10 บาทมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แพงกว่าอะไรไม่รู้เดี๋ยวจังหวะนี้ต้องรีบเก็บโกยผม โอเคได้มานิดนึงก็ยังดีครับผมได้อย่างน้อยก็ถือว่าได้ป้อมกลางแล้วนะ เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาสไลด์มาปุ๊บแล้วก็กระโดดถอยนะครับ โอ้ในจังหวะนี้เขาเข้านะ เขาเกี่ยวโอ้แต่ยังดีที่ผมนี่ยังมีสติอยู่นะครับผมแล้วก็ skill กระโดดออกมาทันพอดีครับผม แล้วก็ได้ kill นะอู้จังหวะนี้เขา แหม ลำนะผมแต่ติดคือนะครับ ก็คือลำไม่ถึงนั่นแหละเดี๋ยวนี้ปาหอกเลยนะไม่โดนนะครับไม่โดนก็ไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวจังหวะนี้เพื่อนเราก็เอา red buff ด้วยนะครับ ก็ให้เพื่อนเราก็ได้ครับผมเพราะว่า เพื่อนเราก็ ตีเขาเรียกว่าอะไรตีเยอะกว่าเราอยู่แล้วนะตีกระจายด้วยนะครับผม ฉะนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องเอา red buff เสมอไปนะให้เพื่อนเราก็ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวจังหวะนี้ออกมา การนี้ลองปาหอกไปนะก็พยายามปาหอกเช็คพุ่มบ่อยๆนะครับตอนนี้เนี่ยก็คือแบบต้องระวังยีน่าเป็นหลักเลยนะ จริงๆก็ต้องระวังทุกตัวแหละนะเพราะว่าผมไม่ได้ออกของกันเลยนะเพราะฉะนั้น มีแค่หอกเนี่ยในการเช็คพุ่มแล้วก็มี skill 2เท่านั้นถ้าเกิดว่า เราพลาดแล้วเนี่ยเราก็อาจจะแบบโดนลวงได้ง่ายๆเลยนะ โอเคบนน่าจะได้นะครับผมได้ป้อมบนนะ โอเคแล้วก็โดดไปยิงเลยอันนี้ยิงไปโดนนะครับผม โดนนะแต่ไปเพื่อนเรา ไม่พร้อมเข้าเลยโอเคอันนี้มาเป็นชิ้นเล็กนะ ผมจำชื่อไม่ได้โบอะไรไม่รู้นะครับผมแต่จำได้แต่ชื่อเต็มอันนี้กระโดดออกนะครับผม เห็นไหมเขามาออกเราก็หามุมยิงนะเนี่ยเห็นไหมยิงไปเลย อู้ในจังหวะนี้เขาขวางเรือสวยนะ โอเคเดี๋ยววันนี้ผมกระโดดเข้าไปแล้วผม คิดว่าเขาไม่น่าจะเอาต่อนะ ก็ ระวัง คิวเลนตัวเดียวผมเพราะที่เหลือเนี่ยเป็น fighter ที่แบบ เราสามารถหนีได้อยู่แล้วอู้จังหวะนี้โดนนะ เรียบร้อยผมโดนต่อ combo CC เรียบร้อยฮะได้ carry มาถือว่าดีนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปเอา objective ครับผม เพื่อที่จะ อย่างน้อยก็ให้เกมเรากลับมาสูสีนั่นเองนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยเห็นไหมเกมเราเริ่มกลับมาละ เป็นช่วงกลางเกมถึง late game แล้วนะ ด้วยความเป็น2 carry นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะสเกลมันก็จะเก่งขึ้นนั่นแหละนะผมตามระยะเวลานะอู้จังหวะนี้วิลล่าดัก solo queue ได้ด้วยนะครับ จากที่วิลล่าต้นเกมเนี่ยโดนหนักอยู่นะวิลล่าก็ถือว่าเป็นตัว late game เหมือนกันนะผมในการ burst นะ ดักพุ่มได้ดีนะผมก็เกิดตัวบางๆโดนวิลล่าชุดยังไงก็ตามเนี่ยเราปาเช็คพุ่มเจอนะครับเห็นไหม เนี่ยเราก็ให้เพื่อนเรานำนะครับ ไม่ใช่ว่าเราปาโดนปุ๊บเรากระโดดเข้าหาอย่างนี้ไม่ได้นะครับผม เผื่อบางทีแบบมันปาโดนได้แค่ตัวเดียวนะแต่แบบอาจจะมีคน ข้างๆรอซ้อนอะไรแบบนี้ก็ระวังดีๆนะครับผม แค่นี้ก็ยิงคนไปมันยิงป้อม ระยะได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ Slimz นะครับ มันเป็นตัวยิงระยะกลางนะเพราะฉะนั้นการจะเข้าไปตีป้อมเนี่ยต้อง ปลอดภัยจริงๆครับผมถึงจะเข้าไปยิงได้นะครับ โอเคเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะโอเคจังหวะนี้ก็คือรอได้แล้วครับผม Morning Star นะ ก็ถือว่าเป็นไอเทม key item นะอันนี้ผมคิดว่าเขาจะแหม แปลงร่างเป็นจิ้งจอกแล้วเข้ามาตะปบนะแต่ไม่ใช่นะก็เสีย ulti ฟรีเลยก็ไม่เป็นไร Slimz late game ulti ไวอยู่แล้วนะนี่ double trouble ไม่โดนนะครับ เมื่อกี้ก็เฉียด mage อยู่นะ นี่ก็โอเคตีไปนะผมนี่เราเวทได้ก็เวทนะพยายามตัดทรัพยากรเขานะตอนนี้ก็คือ เป็นช่วง late game แล้วนะครับ ก็ถือว่าผมกับ carry เราเนี่ยถือว่าแบบก็ถือว่ามีของแล้วเยอะด้วยนะครับ โอเคอุ้ยจังหวะนี้เขาเข้านะแต่เมเสียแข็งนะเสียดาย อันนี้ตีป้อมนะน่าจะได้อยู่ครับผมเนี่ยตีแค่นี้พอนะแล้วก็ออกเลยเห็นไหมครับ โอเคแล้วก็ปาโดนนะเพราะว่าเราวิ่งไวขึ้นนะครับผม โอเคเดี๋ยว โอเคเพื่อนเราจะเอาก็ให้เพื่อนไปก็ได้ครับผมเพราะว่า late game แล้วเพื่อนเราน่าจะมี Impact มากกว่าผมในการยิงกระจายแล้วก็ slow เราเพราะผมยิงได้แค่ target เดียวไง ถึงแม้จะมี splash ก็จริงครับผมแต่ ก็ไม่เท่าไอ้นี่อยู่แหละไม่เท่าแบบ carry เราอู้แต่ วีล่าตายไม่น่าตายตอนนี้เลยนะเพราะว่า เป็นช่วงที่God Slayer กำลังจะเกิดพอดีครับผม นี่เหมือนยีน่าจะไล่ผมนะแต่แหมผมถึงป้อมก่อนนะก็เลยไม่ได้เอาสุด โอเคชิ้นต่อไปก็เป็นเกราะเกิดครับผมตามสไตล์นะ ก็The Morning Star เนี่ยก็ถือว่ามีเจาะเกราะมันจริงมันได้แค่เจาะเกราะแค่ 20% นะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวตีไกลอย่างเงี้ยมันจะได้ เจาะเกราะเพิ่มอีกเป็น2เท่านะครับ ทีนี้ยิงไปนี่โดนนะแต่แหมอยู่ไกลไปหน่อยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยตายแน่นอน ก็อารมณ์แบบมุลาเลยครับผมแต่มันจะได้เจาะเกราะ 40% นะสำหรับตัวที่ตีไกลนะครับผม แต่มัน stat มันดีกว่าไง คือมันได้คีได้พลังโจมตีนะผม แล้วก็ไม่แน่ใจว่าได้ความเร็วโจมตีไหมเหมือนจะได้แค่พลังโจมตีนะ ได้พลังโจมตีได้คี แล้วก็ ได้ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะขออภัยด้วยนะครับผม ก็ยังไม่ค่อยแม่นเรื่องไอเทมเท่าไหร่นะอูจังหวะนี้โดนนะเรียบร้อยผมตาย ถือว่าเก็บ mage เขามาได้นะผมกับช่วงที่เขาได้ God พอดีนะก็คือเขาจะเหลือแค่4 ต่อ 5นะครับผม เขาก็จะขึ้นบ้านเรายากขึ้นนั่นแหละนะเพราะว่าไม่มี mage นะครับ โอเคก็ปา เนี่ยฮะถือว่าแบบเราตอนนี้คือของเรา full มากๆแล้วนะเหลือแค่ก่อเกิดนะครับผม damage เราเยอะมากเลยนะตอนนี้ขอแค่ให้ได้ยิงนะเนี่ยเราก็ปาเช็คพุ่มแหละ ไม่มีก็ไม่เป็นไรนี่ ulti แล้วผม ulti ตีเคลียร์รีบเคลียร์ dark เลยนะเพราะว่าเห็นไหมเขาทำบนทำล่างแล้ว เคลียร์เสร็จเราก็ถอยกลับเลนนะผม เนี่ยนี่ลอง เช็คอันนี้โดนนะนี่เพื่อนเราเข้าผม ตุ่มอันนี้น่าจะได้นะโอเคอันนี้ได้ก่อเกิดนะเดี๋ยวเล่นต่อผม ยิงไปยิงไปอู้แต่แหมเหมือนจะรอดนะครับ โอ้แล้ว เป็นวิลล่าเราตายด้วยนะก็ไม่เป็นไรนะครับก็ ยังดีที่ทีมเราถือว่าเหนียวอยู่นะ แบบขนาดวิลล่าเราตายเยอะขนาดนี้แล้วก็ไม่มี support ที่เป็นแบบ ตัวกันดีๆด้วยนะครับผมก็ถือว่าทีมเราก็ถือว่ายังเล่นได้ดีมากเลยนะ ถ้าเกิดว่ามี support ที่ เป็นแท้งธรรมชาติหรือว่าเป็นตัวแบบ ตัวเปิดเมื่อกี้โดนนะ แบบน่าจะทำให้ทีมเราเล่นง่ายขึ้นนะแต่ก็ไม่มี โอเคจังหวะนี้ของเรา full ละ ก็ปาเช็คพุ่มไปเรื่อยๆครับผม โดนเราก็จะได้รู้ตำแหน่งเขาแค่นั้นแหละ ว่าแบบเขาอยู่ไหนอะไรไง นี้กะจะขึ้นไปปิดบนนะแต่ เขารู้ตัวนะครับผม เกี่ยวไม่ทันนะก็ไม่เป็นไร โอเคแล้วก็เดี๋ยว จังหวะนี้คือต้องใจเย็นสุดๆเลยนะต้องรออย่างเดียวเลยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นเกมที่ เปิดสนามมาก็ถือว่าตึงมากเลยนะ <laughs> สำหรับเกมนี้ผมเป็นการต้อนรับแพทใหม่ด้วยเกมที่ตึงมากนะครับในแรงนะ โอเคจังหวะนี้ยิงโดนนะแล้วก็มีฮีโร่ใหม่เข้ามาด้วยนะผม ก็คือหยานยานนะครับผมอ่าน ผิดขออภัยด้วยนะครับผมก็ถือว่า ผมมองว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเล่นไม่เป็นเนี่ยแนะนำอย่าเล่นอย่าเพิ่งเล่นเลยนะผมอย่าเพิ่งเอามาลงแรงเลยนะ ควรจะไปฝึกเล่นในโหมดธรรมดาก่อนนะผมจังหวะนี้บน มอทอสขึ้นสูงเกินมานะอันนี้ผมติ๊กเตือนนะให้มอทอสลงมานะผม อันนี้ก็ปาเช็คพุ่มไปเหมือนเดิมครับผมเราไม่ต้องปา creep นะ ปาเช็คพุ่มดีกว่าเราเน้นชัวร์ดีกว่าครับผม โอเคมอทอสเราอยู่ตรงนั้นนะ ก็เดี๋ยวเราจริงๆมอทอสน่าจะลงมานะครับผมไม่ควรไปยืนสูงขนาดนั้นนะเพราะว่าเขาหายเยอะนะครับผม โอเคแล้วนี้ผมก็ลองเซตเป็นนี่ครับผมเป็น Arctic Orb แล้วก็เป็นเดี๋ยวเป็นเคียวนะ ลองก่อนเนี่ยแต่ตรงนี้ออกโดนนะ ตีไปนี่โอ้เห็นไหม damage เราแรงนะผม โอเคแล้วก็ mage เรามาปิดงานจังหวะนี้เข้ามานะเนี่ยดู damage เราดิ damage เราแรงนะ นี่เดี๋ยวปาหอกครับผม โอเคได้ถือว่าคุ้มนะจังหวะนี้โอ้แต่แหมไม่น่าเสียมอทอสเลยนะครับ อุตส่าห์ได้มา2แล้วนะแต่ก็ไม่เป็นไรเราได้ตัว damage เข้ามา2ตัวนะผม ก็ทำให้แบบเรายื้อไปอีกนะเนี่ยแล้วก็เซตเป็นเคี้ยวผม นี่ก็คือแบบมันต้องมีการพัฒนานะในการสับของนะผม จะทำให้เราแบบยื้อได้อีก1จังหวะนั่นเองนะผม โอเคจังหวะนี้โอ้เสียก๊อตอีกแล้วนะแต่ไม่เป็นไรนะครับผม โอเคทีมเราน่าจะได้อยู่นะ โอเคไล่โอ้แต่เหมือนจะไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวจังหวะนี้ผมขึ้นไปช่วยดีกว่านะช่วย mage นะครับ โอเคปาหอกไปโดนนะแต่อันนี้โอ้ mage กดแข็งนะผมก็ถือว่าเน้นชัวร์นะเผื่อแบบเมื่อกี้คิวเลนเขาเข้ามาเนี่ย ถ้าเกิดว่า mage เรากดแข็งแล้วเขาเข้ามาพอดีเนี่ยเราสวนเขาตายได้เลยนะครับ โอเคจังหวะนี้กลางก็โอเควีล่าเปิด map ให้นะถือว่าทำดีครับผม เนี่ยครับเวลาแต่เขามานะอุ้ยเมื่อกี้เหมือนเขาจะ ไอ้นี่มาพอดีครับผมแต่คีร่าเรา stun ไว้โอเคครับผมสวยนะ แต่จังหวะนี้เหมือนเขาจะไล่นะครับผมเหมือนเขาจะฝืนนะ โอเคไอ้นี่ฝืนแล้วนะครับผม อุ้ยจังหวะนี้ คิวเลนไอ้นี่ได้นะได้เราอยู่นะแต่แบบเนี่ยเรามีก่อเกิดนะผมเดี๋ยวตีไป ตีตีตีนี่กดแข็งแล้วผม แล้วก็อันนี้กดขายนะแล้วก็ซื้อเนี่ยผม มันก็จะเป็น step ประมาณนี้แหละนะครับผมในการสับของไวๆนะครับ ก็แนะนำว่าให้ไปลองฝึกดูนะครับผมมันมีประโยชน์จริงๆนะผมในช่วง late game นะครับ โอเคจังหวะนี้เขาตาย3แล้วนะแล้วก็เพิ่งตายเมื่อกี้ด้วยแต่ creep เรายังไม่มาก็ไม่เป็นไรอันนี้ผมขายรองเท้าเลยนะ เพราะผมดูแล้วผมน่าจะ ต้องจบแหละ รอบนี้ก็คือแบบ ต้องจบแล้วนะครับ ก็คือแบบ ก็เอาเป็นแบบตีไวไปเลย อุ้ยจังหวะนี้โดนนะเรียบร้อยครับผมต่อ combo นะเนี่ย stun ต่อเรียบร้อยครับ โอเคจังหวะนี้น่าจะจบได้นะเหลือแค่อาต้าตัวเดียวนี้เราก็มาตีอาต้าก่อนนะ ว่า creep ยังไม่เข้าโอเคก็ตายหมดนะโอเคอู้ชนะนะผม โอเคก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับเกมนี้นะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับผมก็สามารถนำไปเล่นกันได้นะ แต่แนะนำว่าก็ให้ดูอีกทีมหนึ่งด้วยนะครับผม ว่า The Morning Star เนี่ยไอเทมชิ้นใหม่ก็ถือว่าเหมาะกับ carry ทุกตัวเลยนะ แนะนำว่าให้ออกนะผมชิ้น4ชิ้น5นะครับก็เป็นเกมตึงนะผมก็สนุกนะ ถือว่าเป็นการต้อนรับ patch ใหม่นะครับผม แล้วเพื่อนๆมีอะไรจะบอกก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ